สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองวันนี้พามาทัวร์ห้องซ้อมผมนะครับ หรือห้องสอนนั่นเองนะครับ หรือสตูดิโอหรือว่าเรียกอะไรก็ได้ครับ ลองมาดูกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นประตูสองชั้นนะครับ ลองเข้ามาข้างในห้องนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องครับ อันนี้ก็จะมีกลองสองชุดนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเล็กนะครับ bass drum สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็สำหรับเล่นพวกแจ๊สเล่นพวกที่เป็นไม่หนักมากครับ ที่เป็นฟิวชั่นหรือว่าลาตินต่างๆนะครับ ชุดนี้ แล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุดแบบฟิวชั่นเป็นเล่นร็อกหนักๆอะไรก็จะเป็นชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น bass drum ยี่สิบ นิ้วนี่เป็น Ludwig ครับ อันส่วนนี้เป็น Modern Drum Shop ครับผม ดูโลโก้จะแบบเท่ๆหน่อย โบราณโบราณนิดนึงครับ โลโก้ประมาณนี้ครับผม ส่วนชุดนี้ครับ Ludwig Classic Maple ครับผม อาจจะเป็นเนี่ยฮะมีกระเดื่องคู่แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ ก็จะมีไว้ฝึกด้วยครับ และนี่ไว้สอนสองชุดนี้ผมก็จะนั่งชุดชุดสีสีส้มสีเหลืองเนี่ย แล้วก็นักเรียนก็จะนั่งชุดนี้นะครับ แล้วก็สามารถอ่าสอนเวลาตีให้ดูอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่ต้องมีคนนึงลุกคนนึงหยุดอะไรเงี้ยครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นนี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์อัดเสียงครับผม แล้วก็เป็นพวกไมค์ต่างๆอ่านักเรียนก็จะนั่งชุดนี้ครับ ส่วนผมนั่งชุดนี้เหมือนเดิม แล้วก็เรามีเอ่อ speaker นะครับ มีสองตัว แล้วก็สามารถเปิด metronome ที่เป็นใช้เป็นบลูทูธได้อย่างอิสระครับผม อย่างเช่นอย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่ผมเปิดไปแล้วทีหนึ่งก็สามารถเปิด metronome ได้ หรือเป็นเป็นพวกพวกพวก play along ก็ได้ครับนี่ก็สามารถเป็นอิสระได้เลยครับผม ก็ลองมาทดลองเรียนได้ครับ มาเรียนกันเยอะๆนะครับ อันนี้มีห้องกว้างขวางครับ ขอบคุณมากครับ